อันนี้
มันตรงไปป่ะ
แรง
สากลเลย
พูดไปแล้วมันจะมีเสียงตี๊ดอย่างงี้
สากลเลย
ตีดนานๆมา
เรามาเย็บผ้ากันอย่างเงี้ย
บ้า
เอาเป็นศัพท์ของแต่ละคนไงตัวเองกินเงาะไหมตัวเองรีดผ้าไหมตัวเองเย็บผ้าไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะพูดมาอะไรคะ
สำหรับลูกปลาเหรอ นั่นน่ะ
เห็นไหม นี่ไงสมมติว่าเวลากุ๊กกิ๊กกัน
ไม่เห็นได้พูดเลยเลย
ทุกตูน
คะ
กันไหม
อะไรนะ
ทุกตูน กันไหม เอ๊ะมันดูวิววิวอ่ะหวานแหวว
เขาบอกว่านั่นน่ะ
ลูกตูน
นั่นน่ะใช่ไหม
ใช่
นั่นแน่กันไหมอย่างงี้ไง
มันเป็นคำที่เรารู้กันสองคน
ประมาณนั้นแบบที่รักคะ
นั่นน่ะ
เรามานั่นน่ะกันนะ
นั่นน่ะ
ท่ามึงร้อยเลย ให้ท่ามึงร้อยเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องพูดแค่แบบแสดงท่าทางมาเขาก็รู้แล้วป่ะ
ภาษาอีสานเขาบอกว่าให้มาเฮ็ดกัน
เฮ็ดกันบ
เฮ็ดกันบอห่
อื
มายถึงเฮ็ดนี่คือทำงานทำเฮ็ดงานเฮ็ดการ
ม อื
เฮ็ดกันบ
ม
เป็นภาษาอีสาน
่
ทำ
นะครับ
อ่า
อ่ะวัน
เฮ็ดกันบ่
นี้ไหนๆมารายการ One Night Stand
ค่ะ
นะครับผมเราก็จะไม่ดูแลแขกรับเชิญก็จะไม่ได้
อืม
นะครับเรามีมูลนิธินะครับที่บริจาคมาในส่วนของอาหารนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เรามีเก
อืม
ม ค่ะที่จะมาท้าประลองให้การเล่นเกม
ค่ะ
ครับ
กัน
อ๋อพี่รู้แล้วพี่เข้าใจเมิร์ฟมันแล้วพี่อยู่ข้างหลังอ๋อนี่ วันนี้พี่มีอาหารมามอบให้
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นใครคะ
นะครับมอบให้น้องเขานะครับ
หนูหิวนะ
มอบให้หนูคนเดียวเหรอ
คุณผู้ชมที่อยากจะบริจาคเข้ามานะครับสามารถโทรมาได้หรือว่าบริจาคมาตาม
ไม่ใช่
เอาเลขบัญชีหนูเอาเลขบัญชีหนูขึ้น
เลขบัญชีไม่ใช่ นึกว่าช่อง 7
ไม่ใช่ตอนนี้เราจะเล่นเกมกัน
ยัง
ค่ะ
ซึ่งเกมในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นการแบบ
ไง ดูด
ดูด
ใช่
โอ้ถ้าจะดูดไม่ต้องเอาเส้นมาก็ได้ครับ ของในรายการก็มีอยู่แล้วนะครับผม
พี่มิกมีอุปกรณ์ส่วนตัวใช่ไหมล่ะ
มีครับ
ดูดเส้นสปาเกตตี้อย่างงี้มันจะมีเส้นอย่างนี้แต่ว่าเขามีกติกานะคะ
ค่ะ
กติกาว่า
ใครดูดเส้นสปาเกตตี้นะคะได้หมดจานก่อนภายใน15วินาที
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ทีละเส้นทีละเส้น
ทีละเส้นด้วยนะ มาดูด
อืม
ทีเดียวไม่ได้ปากใหญ่อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องทีละเส้น
ครับแม่มันชอบ
อืม
ไอ้คิวมันชอบนะครับจับช็อตนี้นะครับผม
ชอบ
นมหนูขาวด้วย
ครับ
แล้วก็ดูดทีละเส้นอย่างนี้ นะคะแล้วก็ค่อยๆดูดมาห้ามใช้มือนะ
ครับ ห้ามใช้มือ
ค่ะ
ใครใช้มือปรับแพ้
ใช้มือช่วยไม่ได้เหรอ
แล้วใช้
ไม่ได้
หยิบไม่ได้เหรอเอาอะไรเอาลิ้นเขี่ย
ใช้มือจับเส้นได้อย่างเดียวครั้งเดียวนะไม่ใช่แบบจับอย่างนี้เป็นปอบอย่างนี้นะไม่เอา
อ๋อ
มาประจำที่
ภายใน15วินาที
ใครได้เยอะที่สุดชนะ
ใครหมดก่อน
มาอยู่ด้านหลังมาอยู่ด้านหลัง
ใครหมดก่อนคนนั้นชนะหรือว่าหมดหรือว่าต้อง
พร้อมกันเลยเหรอ
15วินาทีเดี๋ยวนับเส้นเอา
10 เส้นพร้อมกันเลยเหรอ
พี่ก็ถือสิคะถือสิคะ
พร้อมกันเลยสามคน เฮ้ยพี่ว่าจานนี้แม่งแกล้งว่ะ
อะไรอ่ะ
มันส่งมาพี่จานสุดท้ายพี่คราวนี้พี่ระแวง
ดูสิแกล้งหนูอ่ะพี่มิกกี้
ถ้าเกิดสมมติ
เดี๋ยวเวลาจะขึ้นทีละคน
ใคร
ทำ3 คนมา
แพ้โดนทำโทษยังไงคะ
ทำโทษเขาไม่บอกอะดิ
เดี๋ยวค่อยบอก
ต้องทำโทษยังไงมา
น่ากลัวปะเนี่ย
เอายัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่เอา
เดี๋ยวไม่เอา
คนละที
ทำไมอะมีเตรียมด้วยเหรอ
คน
เขาบอกว่าทีละคน
คนละที แม่
ชีวิตกูนี้
เหมือนเรารอคิวเลยอะ
เขาบอกทีละคนเพราะฉะนั้น
เฮ้ยทำไมพี่พูดออกมาเป็นคนละทีได้ไงวะในใจพี่ไม่ได้คิดเลย
เขาบอกว่าให้เล่นทีละคนเพราะฉะนั้นเนี่ย gentleman
อืม
gentleman คนนี้
คนละที
ไม่ใช่ทีละคน
ทีละคน
ต้องดูดสปาเกตตี้มันมีเส้นผมด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้พี่ดูดเลยไหม
ผมตุ๊กตูน
โอ๊ยสปาเกตตี้อยู่นี่
อ๋อผิดด้าน อ๋อครับเอางี้พี่เนี่ยเป็นคนที่ดูดไม่ค่อยเก่งแต่อยากได้รับกำลังใจจากทุกตา
ตุกโป๊ะ
ทุกตูนทุกตูนช่วยไปยืนตรงนี้ให้พี่ได้ไหม
ไม่อ่ะไม่เอาเดี๋ยวพี่แกล้ง
พี่ว่าพี่คงดูดเพลินเลย
เดี๋ยวพี่แกล้ง มันจะดูว่าพี่ตั้งใจจริงหรือเปล่าดูดนะห้ามเคี้ยวไม่ได้ต้องดูด
ทีมงานครับไอเรื่องแกล้งพี่ไม่กลัวนะครับพูดได้เลยแต่พี่ขอเรื่องความสะอาดนิดนึง
ทีละคน
นะครับ คือดูจากในสตูแล้วถ้าเป็นเส้นผมจะไม่หยิกอย่างนี้นะครับ ลักษณะเส้นอวบและหยิกมาก ไม่น่าใช่ผม แต่ถามว่ารังเกียจไหม
ไม่รังเกียจ
เป็นของชอบครับผม บางคนกินเข้าไปแล้วติดคอติดฟันจะบอกเทคนิคให้
ก็ดึงออกมา
ทำไง
ไม่อย่าดึงครับ
ดึง
เ
ไม่ใช่
ดึงเป็นการทำลายเกียรติดูเทคนิคนะครับ
อาเล่นเลย
ไม่ก็ดึงออกมาคิ้วเป็นไหมขัดฟัน
มาน่าเกลียด
ยังไง
คู่รักของเราจะเสียเซลล์นะครับให้หันเบี่ยงหน้าไปนิดๆแล้ว ค่อยๆเปิดออกนะครับผม เอ้าเริ่ม
เฮ้ยเอ้า
เดี๋ยว
เริ่มคนเดียว
เดี๋ยวจับออกมาก่อนหนึ่งเส้น
เจ้าก่อนหนึ่งเส้น
อย่าใช้มือช่วยจับได้ครั้งเดียว
ครับ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวพี่อยากให้ดูเทคนิคทั้งสองคนพี่สอนให้นะครับ
ค่ะ
ยังไงคะ
การเอาเส้นเข้าปากนะครับมันก็จะ
อย่าเพิ่งดูดนะ
งับปุ๊บไม่ได้นะครับผม
อย่าเพิ่งดูดนะ
เอาลิ้นเลีย
มาลิ้นตวัดเข้ามา
เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงเวลาหยุดก่อน
อย่า
เดี๋ยวครับ ขอจระบีชโลมเส้นหน่อยได้ไหมครับดูดไม่ขึ้นเลยเหนียวมากเลย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะ เวลาเขาบอกอย่าเพิ่งโอเค
ใครเขารับมึงมาโหดเลย
พร้อมเลยคะพร้อมแล้ว1 2 3ตึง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 โอ้โห
ใจเอ้ยเส้น
เดี๋ยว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 
เมื่อกี้แอบกัดป่ะ
อี สปาเกตตี้กระเด็นใส่กางเกงหนู หมดเวลาค่ะพี่คะดูฟองค่ะพี่เห็นไหมคะสปาเกตตี้เนี่ยค่ะ
เปื้อนน่ะเลีย
เดี๋ยว
ต้องกินให้หมดต้องกินให้หมด
ไม่ได้ปกตินั่นเลือดกู กูกัดปากตัวเอง
อ่ะกินไป2เส้นเอง
สาม
ดูครับคุณผู้ชมดู
พี่มิกกี้อ่ะ
หนึ่งเส้น
น่าเกลียดอ่ะ
สามเส้นสามเส้นสามเส้น
พี่มิกกี้สปาเกตตี้เนี่ยมันลวกยังอ่ะ
นะครับ
มันลวกยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
รสชาติอะ
ไม่ได้มีเส้นเดียวแบบ มีสองเส้น ต่อไปคนต่อไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ทีมงานนับก่อนส่งไปให้ทีมงานนับ
นับได้ด้วยเหรอ
ใช่
สามเส้น คนต่อไปคุณผู้ชมครับ
ปล่อย
ลูกปลา
นี่
เดี๋ยว
ตอนแรกกะจะ
คนต่อไปเอาใครก่อนดี ตุ๊กตูนคนต่อไปตุ๊กตูนนะครับ
อ่ะ เอาอันไหน ดูวิว
แต่พี่ต้องดูคอยนับไงเดี๋ยวมันพลาดครับผมตุ๊กตูนเนี่ย
แม่
ไหนเอาตรงไหน
นี่
แม่
ครับผม
ตุ๊กตูนเอาอันไหน
ตุ๊กตูนอันไหนคะเนี่ย
คนต่อไปตุ๊กตูนนะครับ อันไหนก็ได้ครับผม
เอาไหนก็ได้
ครับ แป๊บนึงครับผมตุ๊กตูนเดี๋ยวครับพี่ดูเส้นดูเส้น
มุมต่ำเกินไปแล้ว เดี๋ยว
เฮ้ยอย่าดึงขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้ครับผมไฮไลท์มันอยู่ตรงติดกันนะครับเส้นมันจะติดกัน
เขาบอกใช้มือดึงเส้นออกมาหนึ่งเส้นแล้วค่อย
ดึงให้เข้าปากมาดึงทั้งหมดนี้ไม่ได้ครับ
น้ำลายไม่มีเกียร์ลงไปแล้วอ่ะ
สุดยอด
จริงเหรอ
สุดยอดสุดยอด
เออ
มือออกครับมือออกมือออกบังนมครับผม เริ่มไปครับไปโอ้โหแต่ มีหิวเรื่องอะไรครับเนี่ย มีหิวเหรอครับโอ้ดูโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเส้นครับ มันจะหมดเวลาครับผม เช็ดกางเกงกี่เส้นครับ3เส้นเท่ากันเพราะฉะนั้นน้องลูกปลา จะต้องได้มากกว่า3เส้นถ้าได้น้อยกว่า3เส้นนี่ จบนะครับผม
พี่วิกกี้หนูอยากกินต่อ
ยากอ่ะ
ดูแล้วมึงหิวนะครับ
อร่อยเหรอ
ต่อไปครับผม ของน้องลูกปลาเดี๋ยวเอาจับเข้าปากก่อนครับผม จับเข้าปากครับเก็บนมนิดนึงตะกล้องมองนะครับ
อ้าว
ฮะ
มา
อ้าวแล้วมันจะหิวเนี่ยติดลมเนี่ย
ยังไม่
พร้อมครับเริ่มไป 2เดี๋ยว เอาเลยครับเร็ว โอ้โห สวยนะครับ
ได้3เส้นนิด
3เส้นครึ่ง อะไรวะผู้หญิงมี3เส้นครึ่งด้วยเมื่อกี้เข้าปากไม่ให้ครึ่งมา
ทำไงอ่ะ
จับลูกปิงปอง ใครได้มากกว่า คะแนนเท่ากัน
สามเส้นครึ่ง
3เส้นครึ่งชนะไปเลย
เอาแรงอ่ะ
เย่ เย่
อ๋อเราจับ
หนูก็ได้เส้นครึ่งเหมือนกันเมื่อกี้
เย่ สองเส้นครึ่ง
แล้ว
3เส้นครึ่ง
เดี๋ยวครับระดับพิธีกรรายการนี้เขาไม่มีมาจับปิงปองให้แบบดูแบ๊วๆนะครับ
เราต้องมาดูกันอีกรอบหนึ่ง
ดูดกันจงซิก
ไม่ได้ดูอย่างนั้นดูสปาเกตตี้แหละ
เป่ายิงฉุบเลยมาพร้อมยัง
มา กี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ให้หนูพูดยันยินยันมากระเป๋าเองชุบแล้วค่อยฉุบนะ
โอ้ทำไมมึงเรื่องมากอย่างนี้วะเฮ้ยแค่นิ้งฉุบกันเนี่ย
ต้อง3 รอบด้วยป่ะเพื่อความยุติธรรม
มา มา
มายันยี
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวมาหาว่าไม่แฟร์
ยันยียันปากกระเป๋ายิงฉุบ
ชนะครับคุณผู้ชม รังแกผู้หญิงนี่เป็นเรื่องถนัด เพราะฉะนั้นครับอันดับหนึ่งที่ชนะก็คือน้องลูกปลาครับพี่มิกกี้
โอ้ยมันจะทำอะไรเนี่ย
คนสุดท้ายก็คือ
ตุ๊กตูน
ตุ๊กตูนสุดท้าย
โอ้
ทำไมกูไม่แพ้วะอย่างเงี้ย เนี่ย
เรียกทีมงานนะ
ทีมงานหนึ่งคน
ใครดีคะ เอาพี่ ตากล้อง
ให้ กล้อง
เอาเบอร์หนึ่งอะที่ชอบซูมนมอะ
อีคิวนะครับอีคิว้นะครับ
เย พี่หนุ่มตีผิวดำใช่ป่ะ
ครับผม
นี่คือชมหน้าคนที่ชอบซูมนะคะซูมแต่นม
เดี๋ยว
อันนี้อะไรอะ
ทำไมมี
เดี๋ยวทำไมจานนี้มันดูสกปรกงี้ครับ
วาซาบิ
มันไม่ว่ามันขึ้นลาหรือเปล่าคะ
ขึ้นละ
มันคืออะไรนี่ดูนี่
ไม่จริงอะ
อ๋อทรงเครื่อง ทรงเครื่อง
ดมก่อน
มีชีสด้วยป่ะ
ไม่ใช่มันมีพี่คะมันขึ้นลาหรือเปล่า
ชีสเห็นไหม
อ๋อมัน
อ่ะเพราะฉะนั้นจะต้องดูดพร้อมกันใช่ไหม ดูดพร้อมกันมาอ่ะน้องตุ๊กตูนเดี๋ยวไปโน่นจะต้องดูดพร้อมกัน ดูดเส้นเดียวกันเลยอ่ะ
อ้าวแล้วแทบเดี๋ยวปากมาชนกันไหมอะ
ไม่เดี๋ยวตุ๊กตูนเดี๋ยวเราจะไม่นั่นเราจะไม่รู้ว่าทำไงดู
อ๋อ เออ
ว่าแล้วเมื่อกี้แอบเห็นพี่มิกกี้บอกว่าอยากแพ้อะ
โอ้นะ
มุมกล้องป่ะพี่มิกกี้ มุมกล้องรู้เรื่องจริง
พี่ก็รอมานานเหมือนกันช็อตนี้ เดี๋ยวอีคิวติดหนวดขอพี่
น่าเกลียด
ตุ๊กตูนบอกว่าเราคงไม่ต้องมาทำ
อ่ะ นี่ช็อตนี้จัดให้เต็มโอเค
หนูเริ่มรังเกียจเขาแพ้พี่เขาแล้วอะ
ให้ เพื่อน้องที่รักเราจัดให้อยู่แล้วอ่ะได้มาแล้วเส้นหนึ่งครับผมดูให้หมดนะครับ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เอาไม่ใช่อ๋อ
แค่เอามือพี่มิกกี้มันก็ดีแล้วป่ะ
พอหนูจับเอง
เฮ้ยพี่จับให้
อี หนูรังเกียจ
นี่ไง ยาวเลย
เยี่ย พี่มิกกี้อ่ะ
ไม่สกปรกหรอกพี่ฉี่ล้างมือ
อี
เอายัง โอเคเอาละเริ่มครับใส่ปากครับผม
เดี๋ยวได้ ถ้าพี่ดูดเร็วหนูโกรธอะ เออเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เข้าปากครับผมเข้าปากครับ อันหนึ่งพี่ขอดูดด้วยไหมครับ โอเค อ่ะโอเคเอาปรบมือให้ด้วยนะครับพี่กิวนะครับ
ใครบอกว่าอันนี้เป็นแบบเป็นชีส
นี่อร่อยอ่ะ
พริกไทยชัด
เหรอ
วาซาบินี่ไงชีส
อร่อย อ่ะช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับรายการ One Night Stand ของเราวันนี้มีทั้งแขกรับเชิญสุดสวยนะครับรวมถึงพิธีกรสุดสวยมาใหม่ของเราน้องตุ๊กตูนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การแจกกอดของเราครับเราจะแจกกอดพิธีกร
ๆเย่ โห
น้องตุ๊กตูนจะต้องเลือกหนึ่งคน เดี๋ยวขอพี่ยืนหน่อยนะเข่าด้านละ ยืนนะ ยืน
กินต่อไหมคะสปาเกตตี้
นะวันนี้เราจะมีการแจกกอดนะครับหนึ่งคนสำหรับ ตากล้องแล้วก็ทีมงานในสตูของเรา
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรเดี๋ยวกอดพี่ไม่ต้องเหงา
อืม
แบ๊ว
ได้
เบาๆ
เออแบล
ๆให้เลือก ให้ทุกตูนเลือกหนึ่งคน อย่ามองพี่ไม่ได้หรอก
ไม่เลือกเธอหรอก
อ๋อหนึ่งคน
เอาคนที่กำลังแชร์อยู่อะค่ะ
เต็มเต็ม
มันมาอย่างเร็ว
มาไวมาก
มาไม่คิด มาไม่คิด ถือว่าเป็นการ เชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดีนะฮะกับพิธีกรแล้วก็ทีมงานนะครับผม เมียไม่อยู่ด้วยนะครับ
เอาพี่มีเมียแล้วเหรอคะ อ๋อ
ยังนะครับ รู้สึกไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง รู้สึกดีนะครับ
ยังไม่ได้กอดเลยรู้สึกอ๋อ
ตอนอยู่กับเมียเคยมีความสุขนี้ไหมครับไม่ครับผมไม่ ขอให้เมียดูเทปนี้ อ่ะ
อ้าว
เพราะฉะนั้นมาเลยน้องตุ๊กตูน
มาเลยเดินมาเดินมา
มาเลย
เย้
ครับพี่ก็รักน้องเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ
โอ๊ยเมื่อกี้
โอเค
แอบมีพี่บอกว่าขอไปมั่งดิ
อ๋อยัง ครับผมพอยังครับ
นึกว่าขอเป็นเสีย
พอก่อน
โอ้สอดก่อนอีกได้นะครับผมอ๋อ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ หายใจไม่ออกพอดี
มาช่วงนี้ครับ Interactive Game ของเรานะครับจากการลงทะเบียนเนี่ยน่าจะเยอะมากแล้วเน้นอีกทีหนึ่งนะเราลงทะเบียนได้ช่องทางไหนบ้าง
ใช่แล้วค่ะ ทางเว็บไซต์ค่ะ คลิกไปได้ที่ www.liketv.co.th
นะฮะ ทางช่องทางของเรารวมไปถึงทาง Facebook ด้วย
ใช่แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้คลิก love คลิกไลค์นะคะ ไปคลิกไลค์ก่อนนะคะที่ www.facebook.com/liketv.co.th ค่ะ
ให้น้องตุ๊กตูนนั่งก่อนนะครับ
นั่งไม่อยากนั่งตรงนี้
ทำไมอ่ะ
อยากนั่งในใจเธอ
แต่ละช็อตที่มันเล่นนะฮะ Interactive Game ของเราถึงช่วงหรือยังเราปิดรับสมัครยังครับ
ของหนูหาย
เบรกหน้าอ่ะ เดี๋ยวเบรกนี้เบรกกันก่อนนะครับสักครู่หนึ่งกลับมาเบรกหน้ากับ Interactive
พักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง Yeah.
ลงเบอร์ให้ชัดเจนด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้ะ